เอาอาหารเช้านะคะวันนี้ สวัสดีค่ะช่อค่ะ โอ้ย งานเสร็จแล้วนะคะทุกคนมีเวลาอัดคลิปอีก 20 นาทีนะคะ เพราะว่าวันนี้ช่อเลิกงาน4โมงนะคะ เข้างานเช้านะ วันนี้เข้างาน7โมงเช้านะคะ มาเอาอาหารเช้า มาเข็นรถนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ วันที่เท่าไหร่8 9วันนี้วันที่10แหละ <laughs> วันนี้วันพุธนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ แต่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ไม่เคยจำเลยนะคะ ก็มาทำงานนะคะ แล้วทีนี้วันนี้ช่อได้ 16 ห้องเนาะเลิก4โมงก็คือเลิก4โมงเย็นก็คือได้ 16 ห้องนะคะ แต่ถ้าเลิก5โมงเย็นก็คือได้ 18 ห้อง วันนี้ช่อได้ห้องที่เป็นห้องmatsjuka matsjuka อาหารเป็นพิษไหม <laughs> หรือว่าไอเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะนั่นแหละค่ะทุกคนเรียกว่า matsjuka คิดว่านะอ่านคิดว่าอ่านถูกนะ หัวหน้าก็ให้ช่อไปทำนะคะ เฮ้ยมีคนเดินหัวหน้าก็ให้ช่อไปทำนะคะ ช่อก็โอเครับทำแล้วทีเนี้ยก่อนที่ช่อไปทำเนาะช่อก็ถามหัวหน้าว่า เออเนี่ยถ้าห้องแบบเนี้ยทั้งคือเขาไม่สบายท้องอ่ะมันทั้งอ้วกทั้งถ่ายอ่ะ ช่อน่ะจะได้พิเศษใช่ไหมนางบอกว่าใช่นะคะ นางบอกว่าใช่เธอได้ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ ช่อถามเนาะคือเราไม่รู้เราก็ต้องถามถามได้เลยค่ะ ทุกคนผิดเป็นครูคำนี้ใช้ได้ค่ะช่อไม่รู้ช่อก็ถามเลยเนาะว่าเออถ้าเกิดว่าไปทำห้องแบบเนี้ย เราจะได้เงินพิเศษไหมปกติเราก็จะได้อยู่แล้วเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะได้พิเศษเข้ามา 300 โครนนะคะ ก็ประมาณ900 บาทนะคะ300 โครนก็900 990 บาทนะคะ ทุกคน ช่อก็แบบโอเคช่อโอเคช่อพอรู้ปุ๊บช่อก็โอเค แล้วทีเนี้ยเพื่อนช่ออีกคนนึงนะคะเขาก็ถามช่อว่าเออมันคืออะไรนู่นนี่นั่นช่อก็อธิบายให้นางฟังนะว่า ถ้าเกิดว่าเราทำห้องอ่ะ คือปกติเราทำความสะอาดห้องอยู่แล้ว แต่ถ้ามี อะไรแบบเนี้ยเข้ามาคือ คนไม่สบายเด็กเยี่ยวใส่หรือว่าเด็กขี้ใส่ที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้พิเศษเข้ามาตรงนั้นนะคะ แล้วทีเนี้ยนางก็บอกช่อบอกว่า Phuthita kan jag ก็คือนางขอได้ไหมห้องเนี้ยช่อบอกเอาไปสิถ้าอยากทำเอาไปเลย แค่เปลี่ยนจากชื่อช่อน่ะเป็นชื่อเธอ เธอก็จะได้พิเศษ300นะคะ นางก็เลยบอกว่าให้ช่อน่ะไปคุยกับหัวหน้าหน่อยได้ไหมว่านางน่ะอยากทำห้องนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย ช่อก็ไปคุยกับหัวหน้า หัวหน้าก็บอกโอเคเขาจะทำใช่ไหมนางก็บอกว่า Ja, jag ska göra ก็คือใช่ใช่ฉันจะทำนะคะ พอนางเปิดประตูเข้าไปทุกคน นางโทรมาหาช่อเลยบอกว่า Phuthita ฉันไม่เอาเลยนะ300อ่ะฉันไม่ทำเลยนะเราก็บอก ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ นางก็บอกว่าเธอมาดูเองเลยฉันไม่ต้องการแล้วเงิน300โครนนั่นน่ะเธอมาทำเลยนะฉันเดี๋ยวฉันจะคุยกับหัวหน้าเองว่าฉันไม่ขอทำแล้วห้องเนี้ย คือเราไม่รู้หรอกทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วทีเนี้ยพอนางไปคุยกับหัวหน้าปุ๊บหัวหน้าก็โทรมาหาช่อบอกว่าเออช่อเขาไม่ทำแล้วนะเธอทำเธอ fortsätt ได้ไหมก็คือทำต่อจากเขาได้ไหมเราบอกมันต้องทำไหมอะเพราะว่าเมื่อเช้ามันก็มาชื่อฉันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเปิดประตูเข้าไปนะ เหมือน ส้วมแตกอะทุกคนเข้าใจไหมคะ คือคนแก่นะอายุ 80 ปี ทั้งอ้วกทั้งถ่ายแล้วไม่ได้เปิดหน้าต่าง คือเขาเปิดไม่เป็นทุกคน เปิดเข้าไปปุ๊บปับ อย่างนี้เลย <laughs> เหมือนมีคนจิกหัวแล้วตบปั๊บเราแบบหน้าหันเลย โอ้เราก็แบบอันดับแรกเลยคือ อะไรนะอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วน้ำตาก็ไหลคือเราไม่อยากให้คนแก่เห็นว่าเราอันเนี้ยทุกคน เราก็บอกโอ้ยโด เอ้ย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบ นางก็บอกฉันขอโทษนะ สามีฉันเขาไม่สามารถวิ่งเข้าห้องน้ำทันได้นะคะ80แล้วทุกคน80แล้วนะคะ คือกินอาหารแล้วอาหารเป็นพิษหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ ทั้งอ้วกทั้งถ่ายช่อก็บอกไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร แต่นางก็เอา เขาเรียกอะไรนะคะ แฟนนางทั้งถ่ายทั้งอ้วกนะคะ คือเต็มเตียงเลยทุกคน นางก็เอา หมอรนไอ้ฮันดูเขาเรียกอะไรผ้าขนหนูอะค่ะ คลุมไว้เนาะคลุมไว้เพราะว่าเพื่อนช่อน่ะเข้าไปแล้วแล้วทีเนี้ยนางไม่ทำนางโยนมาให้ช่อแล้วทีเนี้ยนางก็เอาคนแก่เนาะก็เอาผ้าคลุมไว้อะไรรังเกียจอย่างเงี้ย ช่อน่ะไอเขาบอกว่ามีถุงมือไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอ้วกและเป็นขี้ของแฟนฉันช่อบอกว่าช่อมีไม่เป็นไรช่อทำงานช่อทำความสะอาดอยู่เนี่ยช่อรู้ว่าช่อต้องทำยังไงนะคะช่อก็ไปเอาผ้าปิดปากมา แล้วก็ใส่อันนี้นะคะ อันดับแรกเลยทุกคนเปิดหน้าต่าง เราบอกว่านี่นะ เปิดหน้าต่างอ่ะเปิดอย่างนี้นะกดกดก่อนแล้วก็เอานิ้วโป้งอ่ะดันแล้วก็คลิกลงนะคะก็คือกดลงเนี้ยก็เปิดได้แล้วนะคะ คือบางหน้าต่างบางโรงแรมมันก็จะมีเทคนิคนิดนึงในการเปิดนะคะ ทุกคน นางก็บอก tack igen นะก็คือขอบคุณมาก คือนางไม่รู้ว่านางจะเปิดหน้าต่างยังไงให้กลิ่นมันระบายออกนะคะ ทุกคนช่อก็นี่นะกดเอาตัวเนี้ยค่ะ กดแล้วก็เอานิ้วโป้งดันขึ้น แล้วก็เอามือด้านหนึ่งอะกดนะก็โอเค แล้วสักแป๊บหนึ่งช่อก็ไปดึงผ้าปูนะคะ ไปดึงอะไรออกหมดเลย ก็คือเอาถุงขยะใหญ่ไป3ถุงนะคะ ทุกคน <laughs> เต็มหมด เอาถุงขยะใหญ่ไป3ถุงนะคะ คือทุกอย่างถ้าลูกค้าอ้วกหรือว่าลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ ขี้แตกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทิ้งอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็นเยี่ยวใส่ที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเราซักนะคะ แต่ถ้าเป็นอ้วกหรือว่าเป็นขี้อย่างเงี้ย ทางเราจะไม่เก็บจะไม่ซักค่ะ ทางเราจะทิ้งอย่างเดียวค่ะ ทุกคน แล้วทีนี้พอช่อทำอะไรเสร็จเนาะช่อก็บอกว่าเดี๋ยวช่อจะเอาสเปรย์นะมาฉีดให้มันดับกลิ่นนิดนึงก็คือสเปรย์ทำให้กลิ่นมันหอมค่ะ ปกติที่โรงแรมเขาจะไม่ใช้นะคะ เขาจะใช้น้ำเปล่าค่ะ เขาจะไม่ให้มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าของคนแก่เนี่ย special หน่อยเพราะว่าแกอ้วกแกอ้วก <laughs> แกอ้วกแล้วแกถ่ายมันซึมเข้าไปในที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่อก็เลยแบบโอเค แล้วแกก็ปิดหน้าต่างด้วยช่อก็เลยไปฉีดให้นางนางก็ tacka แล้ว ช่อก็ได้ ได้ทิปมาค่ะทุกคน 20 ยูโรนะคะ ได้ 20 ยูโร ถ้าตีเป็นเงินสเวนก็ประมาณ 200 โครนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็ 790 บาทนะคะ ซึ่งนางก็บอกว่านางมีอยู่แค่นี้ เออ นางบอกว่าปกติแล้วนางจะไม่ใช้เงินสด เวลานางมาเที่ยวนางจะใช้บัตรนะคะ ก็คือซื้ออะไรก็ต้องใช้บัตรเนาะ เราก็บอกว่าไม่เป็นไร ขอบคุณ ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก แค่นี้ก็ขอบคุณแล้ว นางบอกว่าเอาอีกไหม <laughs> นางถามช่อว่าเอาอีกไหม ช่อบอกว่าไม่เอาค่ะ พอได้ตัวนี้นะคะทุกคน แล้วเพื่อนก็เลย เพื่อนตอนแรกที่ขอช่อทำนะ นางก็บอกว่าเป็นยังไงบ้าง ช่อก็บอกว่าก็เหม็นน่ะ มันขี้นะเธอ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันเห็นแล้วฉันอ้วกออกมาก็คือเนาะ คนเราช่อเข้าใจมัน control ไม่ได้ทุกคน บางทีก็คือกลิ่นมาปุ๊บอ้วกเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจค่ะ นางก็บอกว่า แล้วเขาให้ทิปไหมอะไรนู่นนี่ ช่อบอกว่าเขาก็ให้นะ ให้เท่าไหร่ คือตื่นนะ ให้เท่าไหร่ ช่อบอกว่าได้มาแค่ 20 ยูโร โอ้ย ถ้าฉันรู้ว่าจะได้ทิปนะ ฉันก็คงจะปิดจมูกและทำไปแล้วล่ะ <laughs> เพื่อนช่อนะคะ เพื่อนที่ทำงานนะคะ ช่อก็บอกว่าไม่เป็นไร nästa gång ก็คือโอกาสหน้าละกัน ถ้าเกิดว่ามีมาอีกนะฉันก็จะยกให้เธอไปเลย <laughs> ยังมีการมาถามอีกนะคะ คือถ้าห้องแบบเนี้ยทุกคนทุกครั้งเลย ไม่ใช่แค่ช่อคนเดียวนะคะ ทุกคนที่ไปทำห้องแบบเนี้ยจะได้ทิปมาค่ะทุกคน แล้วแต่ว่าคนประเทศนั้นอ่ะอยู่ ไอ้คนลูกค้าอยู่ในห้องนั้นอ่ะประเทศอะไรแค่นั้นเองค่ะทุกคน ของช่อก็ได้ 20 ยูโรมานะคะ 20 ยูโรของประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ก็ถ้าไปแลกเป็นเงินไทยก็จาก 20 เพิ่มเลขศูนย์ไป เอ้ย ขอโทษค่ะ ถ้าไปแลกเป็นเงินสเวนก็จาก 20 นะคะ ยูโร เพิ่มเลขศูนย์ไปอีกเป็น 200 ยูโร แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็ช่อไปคิดดูแล้วค่ะ ได้อยู่ที่ 790 บาท เออ ได้กินลาบหมูแล้ว <laughs> โอเค เลิกงานแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว